ทักทายสบายดีสวัสดีครับ วันนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬที่เราเด้อ วันนี้เราจะไป ปั่นน้ำอ้อยโรงทาน โรงทานวัด ศรีสามัคคีธรรม น้ำอ้อยเขาก็เต็มรถ
พอสมงบ่เนี่ยลืม
นี่อ้อยเขาก็ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาคือจานุ บ่ จานุแล้วก็ เท่าไหร่วะ เก้าเก้าสิบแปดบ่ ร้อยโลนั่นล่ะ แล้ว
เพราะว่าเขาออกตืม
เขาก็ออกเติมอีก เอาออกเติมอีกถึงไอ้ปั้นไว้แล้วก็มี แล้วก็มี เฒ่าแก่รถไถ เจ้าของสวนอ้อยเพิ่นก็ เอานำ เพิ่นก็บริจาค อ้อยเพิ่นนำ สมทบทุนนำกัน ไปเมื่อเดี๋ยว เขาจะไป ไปวัดอย่าง
วัดศรีสามัคคีธรรม
ศรีสามัคคีธรรมแบบปะ
แม่จัน แสนภูปาน แม่จันแสนภูปานครับโอ้ พี่น้อง ทางอัน บ้านโนนม่วงครับ เพิ่นมาบริจาค โมทนา บุญนำ หนึ่งร้อยบาทครับกับโมทนาสาธุในศรัทธาคุณแม่เด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ครับต่อลงมากับพอเรา หนึ่งร้อยบาท
ยัดเขาเลย
กับโมทนาสาธุ ใน ศรัทธาพี่น้อง พอเรา สุจิต กับกับขอขอบคุณ ใน ผลทาง ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ครับต่อลงมาแม่สอยศิลาพรครับเพิ่นวง ครับโมทนาสาธุในบุญพระเวทเฮาปีนี้ หนึ่งร้อยบาทครับกับโมทนาสาธุในศรัทธาของคุณแม่ครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ครับต่อมาแม่ครูบ้านสักดาครับบริจาคไว้สองร้อยบาทกับโมทนาสาธุในศรัทธาคุณแม่เด้อครับต่อลงมาแม่ลง ศิลาครับบริจาคร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทกับโมทนาสาธุครับ อ๋อบัดนี้จะ ที่ไว้พอให้ ที่ ที่ ให้มีแต่ ลูกยังนั้นให้มีแต่ความสุขแน่เด้อ เมื่อยังมี เมื่อยัง ลงมา ที่พระเจ้า เป็นบุญ
เจ้าไปแจกน้องเราเลยไปแจกน้องเราเลยไป ไปแจกน้องเราเลย ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเอาเลยไป เอาเลยเอาเลยตามสบาย ว่าว่า โอ้เพิ่นก็เสร็จไงแบบว่าเนี่ยนะ เอาเลยครับเอาเลยตามสบาย
สาธุในสภาพพี่น้องครับ บุญบ้านเฮาปีนี้ก็บ่ขาดบ่เกินกับผู้มาทำบุญก็มากมายหลายหน้าบ่แม่นบาแต่บ้านหมู่หมู่สิบเอ็ดกับบ้านใกล้เลียนเคียงหมู่สิบสองหมู่สองหมู่หนึ่งเพิ่นก็โมทนาบุญนำบุญพระเวทครับก็ขอขอบบุญขอบคุณกับในสภาพพี่น้องได้เสียสละเวลากับมาร่วมทำบุญเฮา ครับกับพี่น้องเข้ามาครับ อย่าฟ้ามวนก็ได้เฮาทำบุญก่อนจังไปมวนก็ได้นะครับเด้อรักษา สุขภาพกันแน่ละยาตากแดดคักหลายกับอยู่ในห้อง ครับสอยดาวเสี่ยงโชคแล้วอ่ะเป็นทำบุญ ที่กองอำนวยการครับกับมีคณะกรรมการกับเป็นผู้ลงทะเบียนบอก งานบอกงาน ครับก็มีผู้มาบริจาคกับนางจันจันเพ็ญ
ลงมาเลยมาเลย
สิงหากับบริจาค
เอายันลำหน่อยใส่
ทำบุญไว้
ยันลำหน่อยใส่
หนึ่งร้อย
นี่โลกโซเชียล
แก้น้องไอ้แม่ แม่ให้คนเทศแก้ว เอาคุณนาย
เอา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 ไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้หนาก่อน
น้ำแข็งมาทางนี้อยู่มายกน้ำแข็งอันนี้เนี่ย
ฮะ
น้ำแข็งข่อยมาทางนี้
เอาทำไม่ยอมแพ้นะ ยอมแพ้เห็นนะ
บัญชา มาแล้ว
นายยอมแพ้เห็นเยอะกว่านะ เออช่วยกันช่วยกัน
โมทนาบุญในหน้าของเฮากับบ่ขาดบ่เกิน ดีให้กับทุกคนให้วัดให้ว่า วัดว่า
จัดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกไปเรื่อยๆ
ซอยกันนะพี่น้องเด้อ
อ๋อหมอคุณหมอเรา มันจะไปเขาเวทเนี่ยเพื่อกันเนี่ยเพื่อกัน โอ้ยหาน้ำแน่อย่าไปเลย มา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  มาใส่มาใส่พี่
เนี่ยเลยเฮ้ยยังไง
ยันไหนนะยันไหนยันยันลงไหนนะ ได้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  โอ้ยแล้วมันก็โอ้ยอะไรนะวะ โอ้ยว่าเดี๋ยวมันมาลำ มาเลยมามามาของมันเนี่ย
โอ้ย แม่ สมใจ
อ๋ออ๋อ หลายอย่างจริงเลย
เมื่อนี้ บาพวกลูกหลานเจ้า
โอ้เห็ดบ่ทันเห็ดบ่ทัน
ได้มา ทานจงกองบุญนา คุณมิดามารดา เจ้ามาเจ้าเจ้า
นี่ก็น้ำอ้อย
ลูกหลานเจ้า
ของแท้
ได้มาทานนาเจ้า
ของแท้เลยเนาะ
บุญ นุน
ของแท้ของแท้แท้ว่า
กับแม่จากแม่นี้
กิน โอ้ยอยากกินน้ำเลยล่ะขอบคุณครับ
เด้ อยาทุกข์ ความนั้น เป็น เจ้าเพียงคน แม่จงใจ เอานั่งจงแจงเจ้ามาทำบุญหาเจ้าอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้าเด้อแม่เด้
โอ้ย ลืมดอนลืมดอน มามาวิ่งวิ่งวิ่งมือ
อ แม่สมใจคนที่
วิ่งวิ่ง นั่นนั่นนั่น
เป็นผู้ที่
ลืมดอนลืมดอน
เอ่อล่าโลกไปแล้วลูกล่าก็ยังมีใจใสกับ
ไปเด้อไปเด้อ กินเด้อไปกิน
มาทำบุญอุทิศหาโดยการ ฟังจากเสียงอวยพรของโคศก
โอ้ย โอ้ย ไป
กับวัดศรีสามัคคีธรรมเฮากับขอบุญกุศลนั้นจงไปหอดไปถึงสู่สารวันปัจจัย
มอบหน้าที่ให้แล้ว
ที่
จัดการเองเด้อ
แม่เนาะเอา ไอ้มันยาวๆจังหน่อยมันจัง บ่ลืมง่ายเอายาวๆไว้คือผู้ใจเพิ่นให้คนปีนี้ปีหน้าจะพอ ครับ
โอ้พามาลงทาน
พักมาจะเศร้าจนสวยจะออกไปยังบ่เห็นมองโยงจักเทีย
โอ้ เฮ้ย
โอ้
ขอให้อันนะ
ยแม่เอ้ย ที่
ขอบคุณครับ โอ้งานกินเว้ย โอ้ทางนี้ไม่ได้เลย ก๋วยเตี๋ยววะดิ เอาได้ป่ะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป โอ้ยเอากันเลยว่ะ เอาอย่างนี้ไปตำหุ้ง สาธุสาธุ โอ้ยอยู่ยาวเลยไปตำหุ้งเลย เอาเมื่อก่อน เมื่อเอาไปใจไว้ก่อน โอ้เขาไม่ได้ดิเว้ย ขอบคุณเด้อ เอา ให้หลายๆเลยให้หลายๆเลยเอาเติมเติม เติมเติมเติม น้ำแข็งเบิดบ่ เบิดแล้วเบิดเลย ไอ้ยังเอานี่นี่นี่ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบ้านนี้ บ้านนี้เขาไปปั้นหลังหันหมอลำ เอาไปปั้นให้ให้ให้หางเครื่องหมอลำเนาะ ขี่รถเข้าไปเลย เอาไปเฮ็ดแปลกๆหมู่ เอา รถรถรถ ขวดเราห้ามขวดเรา บ่ต้องขวดเรา เอาเต็มที่เลยมือเต็มที่ เอารถนี่ไปเลย เออ เอาเอารถนี่ไปห้านหมอลำเลย อะ ไอ้ยัง อะ หมดแล้ว หมดนี่เลยนี่
นายใส่ขวดนะจะขวดเลยเด้อ
ไปเอาขวดมา เดี๋ยวมาอีกไปเอามาอีกขวดนั่น ผมเอามาแจกอยู่แล้วบ่เบิดผมบ่เมื่อมื้อนี่
ขอให้สุขที่มันเสมอมันเพียงไม่เด้อล่ะเด้อความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมี
ผมมาบอกซื่อนี่ล่ะ
ครับ
อ๋อปันปันครับปัน
แม่ป้านี่จะล้ำเนี่ย
อันศิลาบริจาคหนึ่งร้อยบาท
ปัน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  ปันนี่ปันนี่ปันเลยเออ
ครับแต่รับคำอวยพรจากพ่อใหญ่บุญมีครับให้เกือบเบิดพ่อใหญ่บ่แพงเลย
เออ
ที่
บัดแล้วเก็บของขึ้นรถแล้วเบิดแล้วโอ
นะครับ ที่วัดเทียมมูลนะครับ
้
อย่าเลิกเจอ
อดีต
คักแน่คักแน่
ผู้ในการสนามสูงสูงแล้ว
สนองกิเลส
ขายตลาดนัดแบบขายดีแบบนี้
แก่ตา
งาน
ใครยังวะ
ได้ลุกบรรลุร่วงไปด้วยดีนะครับพร้อมกันนี้นะครับ
นาพระองค์ผู้ทรง
เบิดแล้ว
ร่วมในเรื่องคุณจะรอทางขออนุญาตทำบุญกับผู้ใหญ่บ้านนะคุณน้องจารุวรรณนะครับพร้อมทั้งทีมงานนะครับ
สนาองค์ลาม ทรง ใจ ตัดกิเลสแต่แน่กองมองให้กูเบิ่งแนว
เชิญนะครับแล้วก็ท่านกำนันทรงฤทธิ์กิจจักร
พอที่
ครับ
พอเทเดีย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอ้อยเดี๋ยวทางนี้ก็มีน้ำอ้อย
ตังพอ
เชิญ
ตัดกิเลสแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ก็ได้ได้ได้น้ำอ้อยน้ำอ้อยนี่นี่น้ำอ้อย
จงเข้ามาสอนแนว
เออคันใหม่ๆปั่นสดๆคันแรกก็มา
ขอเสียงปรบมือครับ ที่สมทบโมทนาร่วมบุญเข่าสองกระสอบนะครับ
เออ
บุญคุณบอก
กับเงินอีกสองพันบาทพร้อมกันทีมงานนะครับท่านกำนันทรงฤทธิ์จิตจักรนะครับ
ธรรมานุภาเวโลกาม
กำนันทรงฤทธิ์จิตจักรนะครับอดีต
โอ้ย
โอ้โต
ขอบคุณครับ เพื่อน
มีผู้มาทั้งให้ ลงทะเบียนกับนาง
โอ้ทีม รับแก้มมาดิ
ลิตา
กับแก้มกับแก้ม
นางลิตา
กับแก้มไว้แน่หลัง
โพสา
โอ้ยคือบอกเราขาวมาน้ำ
เป็นจำนวนเงิน
กับแก้มกับแก้มเด้อกับแก้มเด้อ
หนึ่งร้อยบาทครับต่อลงมาก็มีคุณพ่อผู้ทับใจ
โอ
อ่าใส่เจนี้
้
อ่ามาโมทนาไว้หนึ่งร้อยบาท
โอ้ไม่ใช่
โมทนาสาธุนำคุณพ่อคุณแม่คุณน้อง
อ่า
ไปต่อแถว
ทุกผู้ทุกคน
มาต่อแถว น้ำขิงต่อแถว
ครับเราก็เสร็จภารกิจของเราแล้วน้ำอ้อยคั้นสด เจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ จานุสพอศรีวิไลร่วมกับพ่อตู้นิด น้ำอ้อยคั้นสด แล้วก็ขอขอบคุณ เฒ่าแก่นิดรถไถ
โอ้
รถ
โอ้พัชรีอ่า
เกี่ยวข้าว อำเภอศรีวิไลติดต่อเพิ่นได้เด้อรถไถรถเกี่ยวข้าวผู้ใดอยู่ในละแวกนี้
สาธุในศรัทธา อ่า
สามารถติดต่อเพิ่นได้เพิ่นก็ได้บริจาคมานำรวมสมทบมานำอ้อย สวนอ้อยของเพิ่น เฮาก็ เรียบร้อยแล้วหมดน้ำแข็งไปสี่ถัง ที่เหลือเฮาสิไปปั่นให้หมอลำเขาเจ้าเต้นเขาเจ้าร้องเขาเจ้าคือสิเมื่อยจักหน่อย ก็เลยสิเอาไปปั่นหลังเวทีติดตามไปนำกันเด้อขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราขอขอบคุณครับ